นี่นะคะ วันนี้ พามาดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ
Here's places.
ก็ดอกไม้ขึ้นนะคะ ดอกไม้ขึ้น
Places Poly game on houses.
นี่นะคะ ตอนกี่ทุ่มอะสองทุ่ม เกือบสองทุ่มนะคะ นี่ค่ะ เหี่ยวเลยต้นไม้ ปีนี้อากาศร้อนมาก ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ชมดอกไม้นะคะ หน้าบ้านนะคะ ฝรั่งเขาไม่ปลูกนะคะ บ้านหลังนี้ปลูกค่ะ นี่นะคะ ค่ะต้นไม้ นี่ไง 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 นี่นะคะ ลมแรงนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยามเย็นนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สามพ่อลูกนะคะ ได้เลิกล้างรถนะคะ ช่วยกันนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็แก๊กอันนี้ละ
ก็ก็แก๊กๆนะคะ
ผ่อนมันก็ได้เป็นเดือนแล้ว
<laughs>
ตอนนี้